ใจร้อนคนเด็กรุ่นใหม่อยากจะประสบความสำเร็จเร็วเลย จริงๆแล้วความสำเร็จมันมีขั้นตอนในความสำเร็จมีเวลาของมันจะต้องผ่านอย่างนี้ก่อนแล้วอย่างนี้มันถึงจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าคุณทำผิดขั้นตอนมันก็ไม่ได้อย่าข้ามขั้นตอนอย่าใจร้อนให้มันนะนอกจากเราทำดีแล้วก็ต้องมี process มันมีขั้นตอนจังหวะของมันให้ไปตามจังหวะและอย่างเข้าใจ ในมุมมองเขาว่า in trend สำหรับผมเคยเอา ถ้าอะไรดีแปลว่า ไม่ดี นะไม่งั้นเคยอะไรก็ตามเนี่ยบางครั้งจังหวะในในการเลือกสินค้าหรือเลือกธุรกิจเนี่ยมันต้องพอดีพอดี ช่วงเข้าหรือทำเร็วไปเข้าไม่ดีทำช้าไปก็ไม่ได้ไม่ทันจังหวะที่จะเข้าไปกลางๆพอดีพอดีจังหวะนั้นน่ะมันดูยากอธิบายลำบากแต่ว่าสำหรับผมผมว่า อะไรดีไม่ดีเนี่ยมันไม่เท่ากับ ตัวคุณเองนะครับที่จะไปทุ่มเท ถ้าคุณสามารถเป็นผู้นำได้ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าคุณไม่สามารถเป็นผู้นำได้จริงๆคุณไม่ต้องเป็นผู้นำคุณก็ประสบความสำเร็จได้เพราะว่ามันมีจังหวะในช่วงที่คุณสามารถทำประโยชน์ให้กับตัวเองและคนอื่นได้เหมือนกัน ถ้าเรามีแต่ความทุกข์นะ มันแปลกดีนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีจะเข้ามาหาเราหมดเลยถ้าเรามีความสุขนะ สิ่งที่ดีๆจะเข้ามาและชีวิตของเรานี่มีความสุขได้ง่ายทีเดียวผมว่า ความสุขที่แท้จริงเนี่ยมันมันสามารถที่จะแค่วิธีคิดหรือทำ
ก็คือเป็นผู้นำองค์กรที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ผู้นำที่สู้ชีวิตนะครับ เราก็เห็นนะครับว่า
มีเข้า